ความภาคภูมิใจในตนเอง ความภาคภูมิใจคืออะไร ความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เชื่อมั่น เห็นคุณค่าในตนเอง ยอมรับตนเองว่ามีความสำคัญ สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆสำเร็จ รู้จักยกย่องตนเองและผู้อื่น ลักษณะของผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเอง อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มองโลกในแง่ดี ยอมรับในความสามารถของตนเองและผู้อื่น มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม จุดเด่นคืออะไร ความสามารถหรือลักษณะเฉพาะตัวของเราที่แสดงออกมาแล้วสะดุดตาหรือสะดุดใจผู้อื่น ซึ่งแต่ละคนมีจุดเด่นทั้งเหมือนและแตกต่างกัน ตัวอย่างจุดเด่น วาดภาพสวย เล่นมายากลได้ ออกแบบเสื้อผ้าได้ เล่นกีฬาเก่ง เล่นดนตรีเก่ง ฝึกสัตว์เลี้ยงได้ แนวทางการสร้างจุดเด่นให้กับตนเอง ค้นหาตนเองให้พบ โดยการสำรวจว่าเราชื่นชอบอะไร ถนัดเรื่องใด ลงมือทำแล้วจะมีความสุข เช่น มีความสุขเมื่อได้ว่ายน้ำ ยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็น ชอบหรือถนัด แล้วฝึกซ้อมบ่อยๆ ให้เกิดทักษะ เช่น ฝึกว่ายน้ำกับเพื่อนๆ ให้พัฒนาทักษะของตนเอง พัฒนาจุดเด่นของตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีความสนุกสนานกับสิ่งที่ทำ มองโลกในแง่ดี และให้กำลังใจตนเองที่จะทำให้สำเร็จ เช่น พัฒนาทักษะการว่ายน้ำเพื่อลงแข่งขันในงานกีฬา การหาความรู้รอบตัวจากสิ่งที่เราชอบ ช่วยสร้างจุดเด่นให้กับตนเองได้ เช่น ศึกษาวิธีความสำเร็จของนักกีฬาหรือคนใกล้ตัวอย่างพ่อและแม่ จุดด้อยคืออะไร ข้อเสียหรือข้อบกพร่องของตนเอง ซึ่งต้องปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้น เพื่อให้เราประสบความสำเร็จและดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ตัวอย่างจุดด้อย ชอบทะเลาะวิวาท ชอบรังแกสัตว์ ไม่ตั้งใจทำการบ้าน ชอบแกล้งเพื่อน โกรธง่าย แนวทางการปรับปรุงจุดด้อยของตนเอง ค้นหาหรือสำรวจตนเองว่าไม่ชอบอะไร ไม่ถนัดเรื่องใด ลงมือทำแล้วมักไม่สำเร็จและไม่มีความสุข เช่น ไม่ถนัดวิชาคอมพิวเตอร์เพราะไม่มีสมาธิในการเรียน ยอมรับในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบหรือไม่ถนัด แล้วค่อยๆฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอจนดีขึ้น เช่น ปรับปรุงให้มีสมาธิและตั้งใจเรียนมากขึ้น และทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ กิจกรรมช่วยกันหาคำตอบ เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ลักษณะในข้อใดหมายถึงการขาดความภาคภูมิใจในตนเอง ก.พูดเสียงดังฉะฉาน ข.พูดเสียงเบาติดขัด ค.ยิ้มแย้มแจ่มใส การทำซ้ำๆสม่ำเสมอช่วยพัฒนาให้มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆมากขึ้น ส่งผลให้พัฒนาจากข้อด้อยเป็นจุดเด่นของตนเองได้ ลักษณะในข้อใดไม่จัดเป็นจุดเด่นของตนเอง ก.ทะเลชอบช่วยเหลือเพื่อน ข.ต้นเป็นนักกีฬาแบดมินตัน ค.สายน้ำเป็นเด็กขี้น้อยใจ การพูดเสียงเบาติดขัดแสดงถึงการขาดความมั่นใจในตนเอง ขาดความภาคภูมิใจในตนเอง หากนักเรียนมีเวลาว่างจะเลือกทำกิจกรรมใดเพื่อสร้างจุดเด่นให้กับตนเอง ก.วาดภาพ ข.นอนหลับ ค.นั่งสมาธิ การวาดภาพเป็นการฝึกทักษะสร้างจุดเด่นให้กับตนเอง เนื่องจากต้องใช้เวลาฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีฝีมือที่ดีขึ้น พฤติกรรมในข้อใดจัดเป็นข้อด้อยควรปรับปรุง ก.ขยันทำการบ้านมาก ข.ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ค.ปรับตัวเข้ากับเพื่อนยาก การปรับตัวเข้ากับเพื่อนยากทำให้เข้าสังคมอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ยาก ควรปรับปรุงให้ดีขึ้น หลักการในข้อใดช่วยส่งเสริมและพัฒนาข้อด้อยของตนเอง ก.หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ชอบ ข.การทำซ้ำๆสม่ำเสมอ ค.เลือกทำแต่สิ่งที่สนใจ การทำซ้ำๆสม่ำเสมอช่วยพัฒนาให้มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆมากขึ้น ส่งผลให้พัฒนาจากข้อด้อยเป็นจุดเด่นของตนเองได้